สวัสดีครับผมวรพลครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวหนึ่งครับผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงกระดูกครับบำรุงข้อต่อป้องกันโรคกระดูกเสื่อมกระดูกพรุนแล้วก็ ข้อเข่าอักเสบและโรคไขข้อต่างๆครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับเป็นชื่อว่าผลิตภัณฑ์ว่าเดียครับตัวนี้จะมีส่วนผสมหลักๆคือเป็นกระดูกอ่อนของปลาฉลามนะฮะแล้วก็จะมีแคลเซียมอะคาเบตแล้วก็ส่วนผสมต่างๆอยู่ในนี้อีกหลายชนิดนะฮะตัวนี้ ต้องบอกได้เลยครับว่า ตั้งใจซื้อมาให้ทางแม่บ้านเขาทานเพราะว่าวันนั้นไปโรงพยาบาลกันแล้วก็ไปตรวจมวลกระดูกซึ่งมวลกระดูกตรงนี้ครับ น่าตกใจมากคนอายุ10กว่า40นิดๆเนี่ยฮะพอไปตรวจมวลกระดูกแล้วคุณหมอบอกว่ามวลกระดูกของคุณนะครับเทียบเท่ากับคนอายุ 65-70 ปีซึ่ง คุณหมอให้แนะนำเลยครับว่าให้ไปหาแคลเซียมไว้กินและดูแลก่อนที่จะเป็นโรคกระดูกพรุน หรือกระดูกบางหรือกระดูกเปราะครับซึ่งในท้องตลาดมีขายครับแต่ว่าเราเคยซื้อเป็นลักษณะเป็นเม็ดมาให้เขากินเขาบอกว่าเฉยๆไม่ค่อยรู้สึกแต่พอตัวเดียเนี่ยผมซื้อมาให้เขากินอยู่นะครับเวลาประมาณ3วันเขาบอกได้เลยครับว่ารู้สึกดีขึ้นมาก แข้งขาหรือเข่าที่เคยเดินขึ้นบน บันไดชั้น2เนี่ยจะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ยเขาบอกว่าตรงนี้มันหายไปเลยแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันมีเนื้อกระดูกเพิ่มขึ้นจากความรู้สึกที่เขากินนะครับ เดียนะครับเป็นลักษณะแบบนี้ครับ1กล่องมี15ซองครับใช้ชงน้ำเย็นกินก่อนนอนวันละครั้งครับ เนี่ยครับ ดูแลได้ตัวเองนะครับป้องกันโรคกระดูกพรุนโรคกระดูกเสื่อมโรคกระดูกบางนะครับตั้งแต่วันนี้สะสมมวลกระดูกไว้อย่ารอให้ท่านเป็นเลยครับเพราะไม่มีทางรักษาครับ ป้องกันดีกว่ารักษาครับ ครับวันนี้พบกันเท่านี้ครับดูแลตัวเองด้วยเดียครับผมสวัสดีครับ